สวัสดีครับคุณผู้ชม ครั้งนี้จะเป็นรีวิวของชุดBT7 นะครับ อันนี้ก็จะเอากล่องแรกมารีวิวก่อนอีกกล่องนึงเดี๋ยวไว้คลิปหน้าละกันนะครับ ตัวหน้ากล่องก็จะเป็นน้องคนนี้นะครับ STR ใบนี้เป็นฟอยล์หน้ากล่อง พอดีผมไม่ได้มีกล่องอยู่ใกล้มือเพราะว่าแกะออกไปแล้ว <laughs> นะครับ แล้วก็ขอบคุณทาง K&K นะครับที่ส่งของชุดนี้มาให้รีวิวนะครับ ซึ่งในชุดนี้มันในกล่องนี้นะครับ มันจะมี2 clan คือจะเป็น เจเนซิส อันหนึ่งกับนุบาทามะอันหนึ่งนะครับสำหรับ เจเนซิส นี่จะต้องซื้อ Trial Deck ของ เจเนซิส ด้วยถึงจะเล่นได้นะครับ อันที่มันเป็น ชื่ออะไรวะ <laughs> ลืมจำไม่ได้ นะครับ ตัวที่มันมีกล่องที่มันมีเกรด 5 ครับTrial Deck กล่องนั้นถึงจะเล่นกับของในชุดนี้ได้ เพราะว่าของ เจเนซิส ในชุดนี้ที่ให้มาเนี่ย ของไม่ครบนะครับ มันมี trigger ให้ใบเดียว มี PG ให้แบบหนึ่งแล้วที่เหลือก็ เป็นตัวเล่นหมดเลยนะครับ ตัวเริ่มไม่มี เพราะฉะนั้นมันจะจัดเป็น deck ไม่ได้ ถ้าเกิดคุณซื้อ BT กล่องนี้มา 4 กล่อง ยังไม่สามารถเล่น เจเนซิส ได้นะครับ ส่วนอีกอันนึงจะเป็นนุบาทามะนะครับ อันนี้คุณสามารถซื้อชุดนี้ 4 กล่องเพื่อ ได้ไหมวะ ดูกัน ได้ คุณสามารถซื้อชุดนี้ 4 กล่องเพื่อเล่น clan นุบาทามะได้นะครับ เพราะว่าก็จะให้ของมาครบมีทั้ง ตัวเล่นตัวเริ่ม PG ใช่ไหม ใช่ดิ ต้องใช่ดิ จำได้ว่ามี PG นี่ ตัวเริ่มก็มีนะครับ มันอาจจะเล่นได้ไม่สุดเท่าไหร่สำหรับนุบาทามะในชุดนี้ แต่ว่า 4 กล่องเล่นได้เลย ถ้าเกิดคุณไม่ได้เก็บของเก่านะครับ ส่วนด้านหลังๆกล่องมันก็จะมีสุ่มฟอยล์มาให้ใบ มันก็จะมี Quick Shield ให้นะครับ ซึ่งต้องใช้ในการเล่น ก็จะมี gift force 2แบบให้นะครับ force 1 force 2เพราะว่ามันเอาไว้เล่นกับ Genesis แล้วก็ Protect 1 Protect 2นะครับ เอาไว้เล่นกับนุบาทามะ แล้วก็เป็นสุ่มฟอยล์ด้านหลังกล่อง อันนี้ผมได้เป็น promo อะไรสักอย่างของนุบาทามะมานะครับ แล้วก็เป็นใบนี้น่าจะเป็นแก้เทคนะครับ ให้มันทำเพี้ยอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็เป็นใบโฆษณาด้านหลังนะครับ เท่านี้สำหรับ content ในกล่อง นะครับ โอเค ไอตัว promo ผมจะไม่ดูแล้วกันนะครับสำหรับเดี๋ยวผมจะดูที่ Genesis ก่อนแล้วกันนะครับ นุบาทามะนี่รายละเอียดค่อนข้างเยอะ Genesis นี่อย่างที่เห็นนะครับ มันก็จะเป็นสาย support กับ deck valkyrion ซึ่งก็คือ Trial Deck ตัวล่าสุดของ Genesis ที่ออกนั่นแหละ ก็จะมี van ใบใหม่มาให้อีกใบหนึ่งนะครับ เป็นมังกรตัวนี้ a t t a c o n Dragon นะครับ ถ้าบนช่อง van มี 5 force หรือมากกว่า ด้านหลัง van จะกลายเป็นแดนดารา ซึ่งแดนดาราอยู่ในกล่อง Trial Deck นะครับ คุณต้องไปซื้อชุดนั้น แดนก็จะเปิดแดนดาราได้ถ้ามี force 5ใบนะครับ อีกเทคนึงก็จ่าย counter blast 1ได้1 force เอามาแปะ van แค่นั้น เอาไว้ปั๊ม force นั่นเอง เพราะตัวมันไรก็มี force ด้วย นะครับ แล้วก็เทคสุดท้ายถ้าบนแดนดาราคุณมี unit อยู่จ่าย soul blast 1จั่วการ์ด1ใบนะครับ เกรด3ใบอื่นๆ เนปทูนุส เมื่อตีและรับ boost ทิ้งมือ1ใบได้1 force ไปแปะ van นะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้ปั๊ม force นะครับ เพราะว่า deck เจเนซิสเนี่ยมันต้องการ force 5ใบบนช่อง van เพื่อที่จะเปิดแดนดารา แล้วค่อยลงเกรด 5 มาวางข้างหลัง van เกรด 5 ใบนั้นมันก็จะตีจากข้างหลังได้ มีไดได้พลัง 70,000 นะครับ ซึ่งมันจำเป็นต้องใช้ในการเล่นเพื่อเป็นท่าปิดของเจเนซิสเพราะมันจะตีได้ 4 wave ข้าง 1 ข้าง 2 van 3 แล้วก็ valkyrion ตี 4 นั่นเอง ก็เลยต้องใช้มัน ในนี้ก็เลยจะมีตัวปั๊ม force เพิ่มขึ้นมาอีกหลายใบทีเดียว นี่เนปทูนูนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะครับซัมมานุตัวนี้ไม่ปั๊ม force เป็นตัวตลกมากกว่านะครับ ถอด soul 10คุณและคู่แข่งนำ rear guard ทั้งหมดของตัวเองกลับเข้ากองแล้วสับกอง แล้วจั่วไม่เกิน 3 ใบนะครับ เทคช่อง van เท่านั้น เป็นใบขยะ <laughs> โทษที ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่นะก็ขยะจริงๆครูดนะครับ เมื่อลงสนาม soul charge ตามจำนวน unit ของคุณในสนามนับรวมตัวเองด้วย ใบนี้ดูจะเหมาะกับชุดเก่ามากกว่านะครับ อย่าง ฮิมิโกะหรือว่า อะไรนะอาร์เทมิสประมาณนี้ แต่ว่าได้ลงมาไม่มี force นะครับไร้สาระมากนี่ก็ขยะอีกใบ ใบนี้ อูลิกเซสเมื่อจบ battle ที่ตี van วิ่งเข้า soul จั่ว1และ soul charge 1อันนี้ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่าดูไม่ค่อยเกี่ยวกับปั๊ม force เท่าไหร่แต่ว่าก็เพิ่ม soul นะครับ ก็ ใช้งานได้ทั่วไป พอตโพลอสนะครับใบนี้ยืน van ยืน rear เมื่อรับ boost พลังบวก 5,000 อันนี้ก็คือเป็นตัวตีตรงๆเลยนะครับค่อนข้างโอเคอยู่เพราะเทคใช้งานง่าย มีคนมา boost หน่อยก็ตีแรงแล้ว อีกเทคนึงบอกว่าเมื่อตีถอด soul 1เปิด top 3นำเกรด3หรือสูงกว่า1ใบจาก1ใบจากในนั้นขึ้นมือ แล้วนำที่เหลือเข้าสู่ soul นะครับ เทคนี้ใช้งานบนช่อง van เท่านั้น ก็เอาไว้หาของนะครับ หาตัว ride หา valkyrion อะไรก็ว่าไป แต่ว่าใช้ได้เฉพาะตอนเกรดตอน ride เป็นเกรด2เพราะว่าเทคมันใช้ช่อง van เท่านั้น นะครับ แต่ว่าหลักๆก็คือเอามาใช้เป็นตัวตีนั่นแหละ พลูโตนะครับ เมื่อจบ battle ที่ตี van และไอ้นี่ยืน rear จ่าย counter blast 1วิ่งเข้า soul unit คุณ1ใบพลังบวก10,000ถ้า van คุณเป็นเผ่าผู้ขับขานดารา คุณได้1 force ไปแปะช่อง van นะครับ ซึ่งผู้ขับขานดารา ตอนนี้มันจะมีไอ้มังกรแอด มันจะมีมังกรแอตไทออนเนี่ยตัวหนึ่งกับ ยูเรนัสนึกชื่อออกละยูเรนัสจากกล่อง TD จะมีอยู่2ตัวนี้เท่านั้น ซึ่งถ้าเกิดใน deck คุณใส่แอตไทออนกับยูเรนัสอะ เทคไอ้นี่ยังไงก็ได้ใช้ ซึ่ง deck เจเนซิสตอนนี้แทบจะบังคับใส่อยู่แล้ว เพราะไม่อย่างนั้นคุณจะมี5 force แล้วเปิดแดนดาราไม่ได้ เพราะว่าเทคเปิดแดนดารา <laughs> มันเป็นของแอตไทออนกับยูเรนัส2ตัว นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ ค่อนข้างโอเคนะครับบวกพลังเพิ่ม soul แปะ force เพิ่ม blah blah มุสกินะครับเมื่อลงช่อง van counter blast 1 soul 1จั่วการ์ด1ใบคุณได้ force 1ใบไปแปะ van ก็คือเป็นเกรด2ที่เอา force มาแปะ van ได้ทันที นั่นเอง ก็แค่เลนกลางตีแรงขึ้นนั่นแหละแล้วก็เทคมันใช้ได้แค่ตอนเกรด2เท่านั้นด้วยข้อดีคือได้จั่ว แต่ว่าข้อเสียคือต้อง ride ลง van เท่านั้นก็ เป็นตัวกลางๆแล้วแต่ว่าคุณจะใส่หรือไม่ใส่นะครับสำหรับมูสกิ แต่ผมชอบนะน่ารักดี <laughs> จอมเวทบาเน็ตนะครับถ้าบนแดนดาราคุณมี unit อยู่บาเน็ตจะพลังบวก 5,000 อีกเทคหนึ่งบอกว่าถอด soul 3เลือกเทพดาราของคุณ1ใบใน turn นั้นเทพดาราของคุณจะตีแถวหน้าทั้งหมดของคู่แข่ง เอาไว้สู้กับ Accel ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้ใช้เทคทันหรือเปล่านะเพราะกว่าเราจะเปิดแบบแดนดาราได้นี่ก็คือ5 force บนช่อง van บางทีเราอาจจะยันกับพวก Accel ไม่ทันแต่ถ้าเกิดเจอ Accel ไอตัวนี้จะเป็นตัวที่เคาน์เตอร์ได้พอสมควรเพราะว่าตีแถวหน้าทุกตัว นั่นเอง ก็เงื่อนไขการใช้งานค่อนข้างเยอะ เป็นตัวที่จะเล่นและเสี่ยงพอสมควรนะครับ ใบนี้ แม่มดเต่าเคปป้าใน turn คุณถ้าบนช่อง van มี3 force หรือมากกว่า unit นี้จะ boost ได้และพลังบวกหมื่น ใช้ง่ายแล้วเก่งตัวนี้เพราะว่า3 force สำหรับเจเนซิสนี่ง่ายมาก3 force บนช่อง van เนี่ยแล้วนี่คือบวกพลังเพิ่มโง่ๆเหมือนตัวเองมี force ตามด้วยเนี่ยเก่งมากใบนี้ นะครับ ไดโอนิซอสนะครับเมื่อตีทิ้งเกรด3หรือสูงกว่าบนมือ1ใบ จนจบ battle unit นี้บวก 5,000 และถ้าคู่แข่งจะ call จากมือลงมากาดต้อง call 2ใบพร้อมกันหรือมากกว่านะครับ ใช้ยากไปหน่อย ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรจะพูดถึงเท่าไหร่สำหรับใบนี้ แอสไทอานะครับใบนี้เมื่อลง van หรือลง rear จั่ว1นำมือ1ใบไว้ใต้กองถ้าอยู่บนช่อง van ได้ soul charge 2ด้วยนะครับอีกเทคนึงก็ถ้า unit นี้ boost ถอด soul 2ก็เด้งขึ้นมือเมื่อจบ battle ที่ unit นี้ boost ถอด soul 2ก็เด้งขึ้นมือนะครับก็ ใช้งานได้ทั่วไป นะครับ จะ deck วันคิเลียนก็ได้ deck เจเนซิสสายอื่นก็ใช้ได้หมดเพราะตัวนี้เป็นตัวที่ใช้งานได้กว้างมากนะครับ ถอด soul 2เด้งขึ้นมือได้ลงจากมือมาได้จั่ว <laughs> ได้จั่วเอามือหนึ่งใบไปยัดไว้ใต้กองแล้วก็ soul charge 2นะครับมืออาจจะไม่เพิ่มแต่ว่ามันก็ใช้เปลี่ยนมือได้แล้วก็ได้ soul เพิ่มด้วยนะครับก็ค่อนข้างโอเค เนี่ยใบเนี้ย ค่อนข้างสำคัญสำหรับ deck valkyrion นะครับเดียบุไทแบร์เมื่อลงสนามเปิด top 7หาเทพยักษ์แดนไกลวันคิเลียนจากในนั้น1ใบนำขึ้นมือก็สับกอง ถ้านำขึ้นมือและบน van มี2 force หรือน้อยกว่าเอามือ1ใบยัด soul โดยแต่ว่าโดยส่วนใหญ่จะได้ใช้ตอนมี force 2ใบขึ้นไปอยู่ละไอ้นี่ก็เลย เหมือน เลยเป็นตัว search อะว่างั้นดีกว่าเพราะว่า deck เจเนซิสสายวันคิเลียนมันก็จะต้องมีวันคิเลียนติดมือไว้อย่างน้อยใบหนึ่งอยู่ละเวลาที่เปิดแดนดาราขึ้นมาได้จะได้ลงวันคิเลียนไปแล้วหวดเลยเผื่อจะเพราะไม่อย่างนั้นแล้วถ้าเกิดเล่นถ้าเกิด มี force 5ใบแต่ว่าคุณไม่มีวันคิเลียนเงี้ยมันแค่ van ตีแรงเฉยๆมันไม่ได้มีอะไรน่ากลัวเท่าไหร่ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วย search ซึ่งค่อนข้างสำคัญสำหรับ deck วันคิเลียนนะฮะใบนี้ ซัวเดล่าใบนี้นะครับเมื่อลงสนามจับนอนชี้ van ของคุณพลังบวกหมื่นแล้วจำนวนการ์ดที่ต้องใช้ในการ soul blast ครั้งต่อไปของคุณจะลดลง2ใบนะครับก็เป็นอีกตัวที่ใช้งานได้กว้างนะครับคุณจะใช้ใน deck สายอื่นก็ได้ไม่ได้จำเป็นต้องเป็นสายวัลคิเลียนอย่างเดียวเพราะว่ามันลดจำนวนค่า cost ของ soul blast ได้ด้วย แล้วก็ชี้ van พลังบวกหมื่นได้ด้วยนี่ก็ต้องไปสรรหาวิธีเล่นเอาผมไม่ได้มีชุดเจเนซิสชุดเก่าอยู่นะครับพวกเจเนซิสสายเก่าๆผมไม่มี ก็เลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาไปเล่นท่าไหนได้อีกแต่ว่ามันน่าจะเล่นอะไรได้อีกเยอะสำหรับใบนี้นะครับสำหรับซูอาเดล่าเนี่ย ซัตเทิลนะครับถ้าบนแดนดารามี unit อยู่จะพลังบวก 5,000 เหมือนกับจอมเวทบาเนตเลยนะครับก็เป็นตัวที่เอามาเล่นคู่กันได้เพราะว่าเวลาคุณลงวันคิเลียนมาลงมาวางข้างหลัง ทั้งบาเนตทั้งซัตเทิลจะพลังบวกตัวละ 5,000 ก็เนี่ยเลนเนี้ยบวกหมื่นไปเลยง่ายๆนะครับ easy หรือว่าจะใส่เคปป้าก็ได้นี่เคปป้าก็ถ้าเกิด van มี3 force บวกหมื่น boost ได้ <laughs> ไปยืนตรงไหนก็ได้เนี่ยบวกพลังได้โคตรเยอะ นะครับค่อนข้างดีทีเดียว พวกนี้ตัวเล่นแบบบวกพลังซึ่งค่อนข้างดีสำหรับในยุคนี้ที่เดี๋ยวนี้ออกจะเน้นไปเรื่องใช้พลังมากใช้พลังตีกันมากกว่าแล้วยิ่ง deck วันคิเลียนเนี่ยมันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเลยคุณปั๊ม force แล้วบวกพลังทั้งบวกพลังแล้วตีลงวันคิเลียนมาตีมีไดอะไรแค่นั้นเฉยๆ นะครับไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเยอะเพราะงั้นอะไรก็ตามที่มันบวกพลังได้ง่ายๆเนี่ยจะค่อนข้างเก่ง อีกเทคนิคของแซตเทิร์นนะครับบอกว่าเมื่อผู้กับขานดาราของคุณลงช่อง van ทิ้งมือ1ใบ tap unit นี้คุณได้1 force ไปแปะ van นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งสำหรับไว้ปั๊ม force ซึ่งคุณสามารถจะลงไปรอ boost หลัง van รอ boost หลัง rear อะไรอย่างงี้ก็ได้พอคุณลง van เป็นผู้กับขานดาราปุ๊บ tap ได้ force เพิ่ม มันก็จะเร่ง force เพิ่มขึ้นได้อีกนะครับสำหรับใบนี้ค่อนข้างดีแล้วก็ใบนี้นะครับ จอมเวทเบชิบา เมื่อลงสนาม จ่าย counter blast 1อ๋อเมื่อลงช่องการ์ดจ่าย counter blast 1 unit นี้จะ shield บวกหมื่นจนจบ turn ถ้า van เป็นผู้ขับขานดาราคุณได้1 force ไปแปะ van ด้วย ก็คือปั๊ม force ตอนการ์ดได้นั่นเองและ shield บวกหมื่นนี่คือกลายเป็น ไอเนี่ยการ์ด20,000เลยสำหรับใครที่ชอบเล่นอุดนะครับตัวนี้ น่าจะเป็นที่ถูกใจเพราะว่า shield 20,000เลยแรกกับ counter blast เดียวซึ่งใน deck วันคิเลียนเนี่ยมันไม่ได้ใช้ counter blast เยอะอยู่แล้ว นะครับค่อนข้างดี ใบนี้นะครับ อีมาริ เทคหนึ่งครั้งหนึ่ง turn ใช้งานบนช่อง rear นะครับถ้า van คุณมี3 force หรือมากกว่าถอด soul 2หงาย dam 1นะเป็นตัวคืน cost แลกกับ soul ซึ่งใน deck เจเนซิสเนี่ยมันมีตัวชาร์จ soul เยอะมีตัววิ่งเข้า soul เยอะ soul ไม่ใช่ปัญหาปัญหาจะไปอยู่ที่หงาย dam ซึ่งตัวเนี้ยใช้หงาย dam ได้ง่ายมากนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องจ่าย counter blast เยอะๆเล่น counter blast เยอะๆเนี่ยตัวนี้เอาไปเล่นได้ นะครับแต่ว่าตัวนี้จะใช้เล่นกับ วัลคีเรียนได้ดีกว่าเพราะว่า force มันเพิ่มเยอะอยู่แล้วนะครับ force ขึ้นไวไม่เหมือนกับสายอื่นๆนะที่เหลือก็จะเป็นคีธรรมดาคีลายใหม่นะครับกับ PG เปลี่ยนมือ แค่นั้นไม่มีอะไรนะครับ อย่างที่บอกไปคือของที่ออกชุดนี้แทบจะเป็นสายเดียวเลยตัวที่จะ support สายเก่าๆได้ก็ จะเป็นตัวใช้งานกว้างๆมากกว่า นะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก อย่างบางใบ1 2 3เอาเท่าที่ผมมองนะ มีประมาณ3 4ใบคุณอาจจะนับ มุสกิไปก็ได้เพราะมุสกิมันอยู่ deck ไหนก็ได้แหละแต่ว่าผมรู้สึกว่าไปใส่ deck วัลคีเรียนก็จะดีกว่านิดนึงนะครับอันนี้ก็คือเจเนซิสที่อยู่ในชุด07นะครับส่วนนุบาทามะนะครับนุบาทามะในชุดนี้สไตล์การเล่นเปลี่ยนเป็นคนละเรื่องเลยจากที่ก่อนหน้านี้มันจะเป็น ตัดมือของจาเมียวหรือว่าตีต่อเนื่องของมากาสึนะครับ deck นุบาทามะในชุด07เนี้ย จะเน้นเล่นกับโทเค็นใบนี้ นะครับจริงๆก็ไม่เชิงว่าเล่นกับโทเค็นขนาดนั้นนะเพราะว่าตัว van ไม่ได้เล่นกับโทเค็นแต่ว่ามันจะมีตัวเสกโทเค็นตัวนี้หลายใบอยู่ในชุดนี้นะครับ Evil Decoy Token unit นี้จะตีไม่ได้แต่สามารถ intercept จากแถวหลังได้มี shield 5,000 ซึ่งถ้าเกิดคุณเอาไปเล่นกับ Protect 2 มันจะสามารถ intercept จากแถวหลังด้วย shield 15,000 ได้ แล้วก็ยืนโง่อยู่ข้างหลังมันก็จะมีพลัง 5,000 จากปกติที่พลังเป็น0นะครับตีไม่ได้แต่ boost ได้ อ๋อใช่ใช่ ตีไม่ได้ boost ไม่ได้แต่ว่ามันจะมีเทคที่ทำให้มันตีที่ทำให้มัน boost ได้อย่างเช่นใบนี้ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงทีหลังนะครับ อันนี้ก็จะอาศัยก็จะออกไปทางเล่นเน้นอุดอีกเหมือนกันแต่ว่าเป็นการอุดแบบเสกของฟิล์มเอามาไว้ใช้การ์ดมากกว่า แล้วค่อยบวกกับการตัดมือด้วยอะไรสักอย่างอาจจะเป็น van อาจจะเป็น rear อะไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับสไตล์การเล่นในชุดนี้ส่วนตัว VR ใบใหม่นะครับจะเป็นตัวนี้ครับอาคาสกิฮันโซ เทค1 ครั้ง1 turn retire เกรด0 2ใบ unit นี้จะพลังบวก 20,000 จนจบ turn ชี้ rear guard ของใครกี่ใบก็ได้นำ unit เหล่านั้นเด้งขึ้นมือถ้า van คู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่าคู่แข่งทิ้งมือตัวเองตามจำนวนการ์ดที่ถูกเด้งขึ้นมือด้วย skill นี้ด้วย นะครับก็ออกไปทาง control จ๋าๆเลยเพราะว่าเด้งเขาขึ้นมือบางเขาก็ทิ้งมือตามจำนวนที่เด้งก็ว่าไป นะครับก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามอึดอัดหน่อยที่ต้องเลือกระหว่างตัวเล่นหรือของที่จะเอาไว้การ์ดนะครับแต่ว่าเทคของมันต้อง retire ในการของคุณ2ใบซึ่งจริงๆในนุบาทามะชุดนี้ไม่ใช่ปัญหาละเพราะว่ามันจะมีตัวที่ เสกโทเค็นได้นะครับซึ่งไอ้โทเค็นท่อนไม้เนี่ยมันเป็นเกรด0นั่นหมายความว่าใช้เทคของฮันโซกินไอ้โทเค็นเกรด0เนี่ยเพื่อเป็นค่า cost text ในการเด้งเขาแล้วบังคับเขาทิ้งมือแบบนั้น นะครับ ตัวไหนที่เสกได้บ้างก็จะมีเกรด3ใบนี้นะครับ การมีเกียวบุ เทคใช้งานบนช่อง rear ทั้งคู่เลยนะครับถอด soul 1เด้งขึ้นมือเสก Evil Decoy Token 1ใบลง rear อีกเทคหนึ่งก็เมื่อโดนตีย้ายเป้าการโจมตีไปที่ Evil Decoy Token บนช่อง rear กลางคุณได้ ถ้าทำให้เด้งเกียวบุขึ้นมือนะครับ แต่เทคใช้งานได้ช่อง rear เท่านั้น ถ้าเกิดเทคนี้แม่งใช้บนช่อง van ได้นี่คือขี้โกงมากเลยนะ <laughs> โดนตีพื้นแม่งโยกเป้าไปโดนท่อนไม้แทนอย่างเงี้ยน่าเกลียดดิแต่อันนี้คือใช้ได้แค่ช่อง rear เท่านั้นเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเก่งเกินไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เสก โทเค็นได้ อีกตัวหนึ่งนะครับสำคัญด้วยจะเป็นซันเกสึใบนี้ เทคใช้งานทั้งช่อง van ช่อง rear นะครับ counter blast 1เสกโทเค็น1ใบลง rear โทเค็นทั้งหมดคุณจะได้ text boost และพลังบวกเพิ่ม 5,000 นะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมไอเนี่ยมันจะทำให้โทเค็นอะ boost ได้ แล้วพอรวมกับ Protect 2โทเค็นมันจะเป็นพลัง10,000 boost ต่อกันอย่างนี้ก็จะ19,000แต่ว่าพอถึงจังหวะเวลาเราตั้งรับเงี้ย ฝ่ายตรงข้ามตีมาใช้โทเค็นที่ยืนอยู่บนช่อง Protect 2โดดไปการ์ดได้ มันก็จะไปการ์ด15,000มันจะทำให้มือลดน้อยลง อันนี้เป็นมุกเป็นวิธีเล่นที่ผมค่อนข้างชอบสำหรับนุบาทามะในชุดนี้ แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากจะใช้ Protect 1คุณก็ใช้ได้ไม่มีปัญหาแค่ว่าไอ้การ์ดของโทเค็นมันก็จะน้อยลงแต่นั่นหมายความว่าคุณอาจจะเอาโทเค็นพวกนี้ไปเล่นกับเทคของฮันโซแทน ในการที่จะไล่บอร์ดเขาตัดมือเขาอะไรก็ว่าไป นะครับ มันก็จะทำงานประสานกันประมาณนี้ นะครับ อีกเทคนึงของซันเกสึนะครับ บอกว่าเมื่อโดนตีโยกเป้าไปที่ท่อนไม้ของคุณหนึ่งใบ ถ้าทำให้เด้งขึ้นมือเทคเหมือนกับไอเกียวบุเลย เทคเหมือนกัน 2 ตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวข้ามไปก่อนจะดูเฉพาะพวกที่เสกโทเค็นได้ก่อนละกันนะครับ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งคุโรกิริ เทคใช้งานบนช่อง rear นะครับ main phase ถอด soul 2เด้งขึ้นมือเสกท่อนไม้2ใบลง rear นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะใช้เสกท่อนไม้ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวตั้งเกมให้กับฮันโซได้ดีมากด้วย เพราะว่าสมมติในสนามคุณไม่มีเคียอะไรเลย แล้วคุณใช้แล้วคุณมีแค่ไอ้คุโรงิริ กดเทคคุโรงิริเด้งขึ้นมือเสกท่อนไม้2ตัว คุณกดเทคของฮันโซต่อ ฆ่าท่อนไม้2ตัวคุณ ไล่บอร์ดเขาขึ้นมือแล้วบังคับเขาทิ้งมือ โดยที่คุณไม่ต้องลงเฮียอะไรเพิ่มเลย <laughs> ใช้แค่เทคของคุโรงิริพอนะครับ แล้วก็ต่อไปคุณอาจจะลงสังเกตสื่อมากดเทคอะไรก็ว่าไปต่อก็ได้เสกท่อนไม้มาเพิ่ม อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ มีลูกเล่นอะไรค่อนข้างเยอะ นี่ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้เล่นคู่กัน ก็จะมีตัวเสกท่อนไม้ได้อยู่3ตัวนะครับ มัน นอกเหนือจากนี้ก็จะมีตัวที่ เล่นกับจำนวนเกรดศูนย์มากกว่านะครับ อย่างเช่นใบนี้อ่ะ จะเอนจินเมื่อตี van ถ้า turn นี้คุณ call เกรดศูนย์2ใบหรือมากกว่าจะพลังบวก 5,000 จบ battle และเมื่อจบ battle วิ่งเข้า soul หงาย dam 1นะครับก็จะเป็นค่าการคืนคอร์ให้กับตัวคุโรงิริมากกว่าเอาไปเล่นคู่กัน นะครับ เดี๋ยวดูก่อนซิมีอะไรอื่นอีก ตัวนี้ไดมารุบอกว่าถ้าคุณมี rear guard 5ใบเมื่อลงสนามถ้าคุณมี rear 5ใบพลังบวก 15,000 จริงๆคือออกไปทางเล่นคู่กับมากระสือมากกว่า นะครับเดี๋ยวแยกไว้ก่อนแล้วกัน ตัวนี้ เล่นกับฮันโซได้ถ้าคู่แข่งมี rear guard 1ใบหรือน้อยกว่าอยู่นี้พลังบวก 15,000 ก็หลังจากใช้เทคฮันโซไล่ขึ้นมือไปฝ่ายตรงข้ามแม่งต้องบอร์ดโล่งอยู่ละไอ้นี่ก็บวกพลังนะครับ ทาทาริบูเอเมื่อตี hit vanguard จั่วหนึ่งเวลายืน van อีก text ยืน rear ใน turn คุณถ้าคุณมี rear guard เกรด0ในสนามไอ้นี่จะพลังบวก 5,000 ทันที ก็คือเสกโทเค็นมาไอ้นี่บวกพลัง 5,000 เลยนะครับก็เล่นคู่กันได้ อย่างนี้ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้เล่นคู่กับฮันโซได้เช่นกันนะครับ คือเทคมันค่อนข้างเสริมกับฮันโซ เอากิตะเมื่อตีหรือ boost ถ้าแข่งมี rear guard 1ใบหรือน้อยกว่าคุณเอาเกรด2หรือต่ำกว่าจาก drop 1ใบเข้า soul อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เล่นกับเกรด0เหมือนกันโดโดโดเมะเมื่อลงสนามทิ้งมือ1ใบจั่ว1 retire rear guard เกรด0คุณ1ใบแล้ว unit นี้จะพลังบวก10,000เป็นตัวไว้ตีได้นะครับ ตัวนี้โกเทน ใน turn นี้ถ้าคุณเคย call เกรด0มันจะพลังบวก 3,000 ก็เทคคล้ายๆกับไอ้ ทาทาริบูเอบวกพลังได้ นะครับ ประมาณนี้ ก็จะเห็นได้ว่าตัวที่จะเล่นคู่กับฮันโซเนี่ยค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วเกรด3มันเกรด3ถ้าเกิดคุณไม่มีของเก่าเลยคุณใช้แค่ฮันโซกับเกียวบุก็ได้แต่ว่ามันก็จะมีตัวเล่นเพิ่มขึ้นอีก2ตัวนะครับ ฟูเซนคองโกตัวนี้บอกว่าเมื่อตีถ้า dam ถ้าคุณมี dam 5ถอด soul เกรด3ใบการ์ดจาก drop zone ของคุณกี่ใบก็ได้จนจบไป turn unit นี้จะพลังบวก 5,000 ตามจำนวนการ์ดใน bind zone ของคุณและคู่แข่งไม่สามารถ call พิทักษ์ลงมาป้องกันจากมือได้อันนี้เรียกว่าเป็นตัวตีปิดสกอร์เลยนะครับเพราะว่ามันทำพลังได้เยอะมากๆแล้วฝ่ายตรงข้ามห้ามใช้พิทักษ์มาการ์ดด้วยเพราะฉะนั้นมันจะการ์ดยากมาก ปัญหาเดียวคือคุณจะตีเขาตายไหม นั่นแหละก็เลยเป็นตัวที่เหมาะจะใช้ในตอน dam 5เพราะว่าไอ้นี่คือเทคมันใช้ยากมากเงื่อนไขมันเยอะแต่ถ้าเกิดออกติดทีนี่เผลอๆจะชนะตรงนั้นเลยก็ได้นะครับเป็นตัวที่ใส่ deck ไหนก็ได้สำหรับใบนี้ นะครับ ทากามารุตัวนี้ text van หรือ rear ก็ได้เมื่อ rear guard ของผู้เล่นคนใดก็ได้เด้งขึ้นมือใน turn คุณ unit นี้บวก10,000จนจบ turn ได้แต่ว่ามันไม่มี protect นะใบนี้เวลาใช้ต้องระวังนิดนึงก็อยู่ได้ทั้ง deck มากระสือทั้ง deck ฮันโซเพราะว่ามันมีการเด้งของขึ้นมือเหมือนกันทั้งคู่นะครับก็ค่อนข้างโอเค เป็นตัวไม่มี gift ไม่กี่ใบที่ผมรู้สึกว่าค่อนข้างโอเคใช้ไม่ยากเท่าไหร่เพราะโดยธรรมชาติของนุบาทามะมันเด้งของขึ้นมืออยู่แล้ว นะครับ ใบนี้โกอิโนฮิ เมื่อจบ battle ที่ตี counter blast 2เด้งขึ้นมือ call โกอิโนฮิจากมือคุณ1ใบลง rear guard unit นั้นจะพลังบวก10,000จนจบ turn นะครับก็เป็นตัวที่เอาไว้ปั่นรอบเพิ่มใน deck ของมากาสึได้นะครับเพราะสมมติมากาสึตี1 2มีอะไรสักอย่างเด้งขึ้นมือใช้เทคของมากาสึเด้งลงมา3มันจะเด้งลงมาได้3ใบ เอามากาสึตีเอาอีกข้างตีเอาโกอิโนฮิตัวนี้ตีก็ใช้เทคเด้งขึ้นมือกระเด้งลงมาอีกทีหนึ่ง ก็ตีได้6 wave นะครับเป็นตัวเพิ่ม wave ใน deck มากระสือก็ได้ ก็ค่อนข้างน่าสนใจแต่ว่ามันกิน counter blast เยอะไปหน่อยนี้เล่นต้องระวังนิดนึงแต่ว่าจะใช้ใน deck hanzo ก็ได้ถ้าเกิดคุณต้องการให้ deck hanzo มันปั่นรอบตีเพิ่มแต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันใช้ใน deck ของมากระสือจะดีกว่า นะครับเช่นเดียวกับไอ้นินจาตัวไหนนะที่โดดเด้งลงมาก็จะบวกพลังได้ก็จะไอ้นี่ ก็ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดคุณจัดบอร์ดดีๆคุณเด้งลงมาคุณมี rear guard 5ใบไอ้นี่ก็พลังบวก 15,000 ใน turn ที่มันลงสนามจากมือ นั่นเอง ส่วนใบนี้อาคุระโอนะครับเมื่อลงสนามกินเกรด0 2ใบจั่ว1อยู่อย่างนี้ตีแถวหลังได้พลังบวก 15,000 อันนี้ก็ ออกมาทางเล่นกับฮันโซมากกว่าเพราะว่ามันต้องกินเกรด0ซึ่ง deck มากระสือมันไม่ค่อยเสกเกรด0เท่าไหร่ ยกเว้นคุณจะเอาไอ้ซันเกสึกับคุโรงิริไปใส่ นะครับ อันนี้ก็ดูเหมาะอันนี้เป็นตัวที่เหมาะจะเล่นกับโทเค็นมากกว่า นะครับอื่นๆที่เหลือนอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นพวกใบสามัญนะครับก็จะมี PG มี วานิลา 7,000 ชิว 15,000 นะครับตัวเริ่มแล้วก็ trigger ก็ มี trigger ให้ครบแล้วก็จะมีตัว reprint มาตัวหนึ่งด้วยนะครับเป็นโอโบโรซากุระ เมื่อลงสนามถ้าคุณมี unit 3ใบหรือมากกว่าจ่าย counter blast 1พลังบวก 6,000 ถ้า dam คุณคว่ำหน้าถ้า dam คุณหงายหน้าใบเดียวหรือน้อยกว่าได้ soul charge 1ด้วยตัวนี้ reprint จากชุด03ถ้าจำไม่ผิดนะ BT03 reprint มาใหม่ นะครับก็ trigger เป็น reprint 3นะครับเป็น cri เป็น draw เป็น heal ที่ reprint มาแล้วก็จะเป็น cri ใบใหม่ใบนี้เพราะฉะนั้นนุบาทามะก็จะสามารถจัด12 cri ได้แล้วนะครับก็แล้วแต่ละกันคุณจะจัดหรือเปล่านะ <laughs> ก็ประมาณนี้สำหรับชุด BT07 นะครับก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจซื้อได้ มั้งผมไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้การรีวิวยังมีประโยชน์อยู่หรือเปล่าเพราะว่าของออกทีก็สั่งของกันทีอยู่แล้วค่อนข้างไวแล้วแบบผมลงคลิปช้าด้วย <laughs> เลยไม่รู้ยังมีประโยชน์อยู่หรือเปล่าแต่ว่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้ซื้อแล้วมาดูคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูล ให้ได้นะครับโอเคก็เอาเท่านี้ก่อนเดี๋ยว เอากล่องที่2นะครับมารีวิวให้ชมกันต่อสำหรับครั้งนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ